อ่าวันนี้นะครับจะมาเปิดเผยเทคนิคนะครับผม แก้ง่วงในขณะขับรถนะครับ ซึ่งไม่เคยเปิดเผยที่ไหนในโลกนะครับ วันนี้ผมจะเปิดเผยครับ นี่ครับผม ง่วงเมื่อไหร่ก็หวีครับ หวีไปเลยนะครับ เออเออ อ่า ติดนะครับติดไม่ต้องเอาออกนะครับดึงไปเลยฮะนี่ฮะ ดึงไปให้น้ำตาแตกน้ำตาแตนเลยนะครับ นี่ครับ สุดยอดนะครับ ง่วงตอนไหนก็หวีนะครับไม่ต้องไปกินกาแฟนะครับเสียสุขภาพนะครับ ผมไม่เคยกินกาแฟนะครับซื้อหวียี่สิบห้าบาทใช้ได้ตลอดชีวิตครับ แต่บางอันก็ใช้ได้เดือนหนึ่งครับ เพราะว่าหวีทุกวันครับ เออเออเออโอ้ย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  สุดยอดครับ หวีไปเนี่ยน้ำตาแตกน้ำตาแตนครับเห็นผลทันตาครับไม่ต้องไปกินกาแฟรอออกฤทธิ์ครับ เป็นเทคนิคที่อาจารย์ขับรถสอนขับรถเก่งๆไม่เคยสอนเลยนะครับไม่เคยแนะนำเลยนะครับผม นี่ครับวันนี้ผมมาเปิดเผยนะครับ ไม่มีใครเปิดเผยนะครับนี่วันนี้ผมมาเปิดเผยเลยครับ เอาไปลองใช้กันครับ หายง่วงทันทีนะครับ น้ำตาแตกน้ำตาแตนนะครับผมบอกเลย วิธีการใช้นะครับแนะนำนะ ถ้ามันติดนะครับผมหวีไปแล้วไม่ต้องเอาออกนะครับ ไถไปเลยครับดึงไปเลยครับยิ่งดึงยิ่งหายง่วงนะครับ เออ เอฟ หายง่วงเลยครับ เมื่อกี้ยังง่วงอยู่เลยนะฮะ สุดยอดเทคนิคครับไม่เคยเปิดเผยที่ไหนในโลกนะทุกคน เอาไปลองใช้ดูครับ ยี่สิบห้าบาทนะครับ อ่า แต่ถ้าไปซื้อนะครับซื้อเอาตรงนี้ไม่ต้องคมเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันบาดหัวครับ มันบาดหัวนะ ซื้อดีๆหน่อยแล้วกัน อันนี้ผมของถูกไงยี่สิบห้าบาท